หลังจากฉันเสียขาเพราะอุบัติเหตุ ก็มีแต่แอร์เพื่อนสนิทของฉันเนี่ยแหละ ที่ไม่มองว่าฉันเป็นคนพิการ โอ้ยแอร์แกคิดยังไงชวนคนพิการมาตีแบดเนี่ยแกบ้าปะเนี่ย
แล้วแกจะอยู่บ้านทำเพื่ออะไรเรา ออกมาออกกำลังกายแบบนี้ดูบ้าง
นัตตี้ระวัง โอ๊ยโอ๊ย ยก อุ้ยแอร์แกว่าผู้ชายตรงนั้นหล่อปะ
หล่ออยู่นะแก ฉันว่าเขาก็เหมาะกับแกอยู่นะ
ฮะ อะไรอ่ะเฮ้ยแกแกจะทำอะไรเนี่ยเฮ้ยแกไม่เอา เฮ้ย เออ เฮ้ยแอร์ เฮ้ยแก
เฮ้ยเคน นี่คนที่ใครอ่ะแฟนมึงเหรอ ไม่ใช่
อืม โอ๊ยแอร์ฉันว่าฉันเหนื่อยแล้วอ่ะฉันอยากกลับบ้าน เฮ้ย
ฉันก็เหนื่อยแล้วเหมือนกัน
โอ้โห นี่ เดี๋ยวนะ เราสองคนใครกันแน่เนี่ยที่ป่วย
จะเป็นอะไรเล่า ขาแกยังไงไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้วนี่ใช่ไหม เนี่ย
โอ้โห บุลลี่ โอ้ย
บ้านเดี๋ยวฉันพาเข็นไป
เนี่ย
ดูฝีมือฉัน นัตตี้ ช่วงเนี้ยฉันเห็นว่าอากาศดี เราไปตั้งแคมปิ้งกันไหมฉันเก็บของรอละ
เฮ้ยแอร์ แกหยุดทำแบบนี้สักทีได้ป่าวะ
ทำไมอ่ะ แกไม่อยากไปแคมปิ้งเหรอ
แกช่วยดูสภาพขาฉันตอนนี้หน่อยได้ปะขาฉันมันเป็นแบบนี้มันเดินไปแคมปิ้งกับแกได้ปะล่ะ แกรู้ไหมตอนนี้ฉันโคตรเกลียดตัวเองเลยนะเว้ย นี่ขามันเป็นแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเอ๊ะ
นัตตี้พอแล้วฉันขอโทษไม่ไปก็ได้นะฉันอยู่อยู่บ้านเป็นเพื่อนแกเองนะ
แล้วแกรู้ไหมอะตอนนี้ฉันเห็นขาแกมันแข็งแรงมันเดินได้อะ มันยิ่งทำให้ฉันเกลียดตัวเองมากแค่ไหนอะแอร์ แกช่วยฉันได้ปะแกช่วยออกไปแล้วไม่ต้องกลับมาหาฉันอีกเลยได้ปะ
แกฟังฉันก่อน ฉันไม่
ก็บอกให้ออกไปไง
งั้นก็ ดูแลตัวเองด้วยละกัน
อาร์ตี้ แอร์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทของลูกนะแล้วทำไมไปไล่เขาแบบนั้นล่ะ
แม่ก็รู้นี่คะ ตั้งแต่หนูเสียขาไปอะชีวิตหนูมันก็เหมือนหยุดนิ่งไปแล้วอะ ก็มีแต่แอร์นั่นแหละที่เขาคอยมาผลักดันชีวิตหนูให้ไปข้างหน้าแล้วแม่ดูสภาพหนูตอนนี้ดิ คงไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับหนูแล้วล่ะค่ะ
นัตตี้ วันนี้ข้างนอกอากาศดีมากเลยนะ เดี๋ยวฉันพาไปนั่งรถเล่นนะเปล่า
ใช่แกไปเที่ยวกัน
เฮ้ย ฉันไม่อยากไปไหนเลยว่ะแก
เอานะ เดี๋ยวฉันพาไป
โอ๊ยไม่เป็นแกฉันไม่อยากไป
แต่ว่าก็ดูสวยดีนะเว้ยแต่เสียดายอ่ะพิการอ่ะไม่รู้ว่าช่วงล่างของเขาเนี่ย ยังใช้งานได้หรือเปล่า
เออว่ะ
นี่คน ในปากกินขี้เข้าไปเหรอถึงได้พูดจาหมาไม่แดกขนาดเนี้ย นัตตี้ ฉันว่าเราออกห่างจากไอ้พวกผู้ชายเฮงซวยขนาดนี้ดีกว่า คนสวยๆอย่างแกเนี่ย หาผู้ชายหล่อกว่านี้ได้เป็นอีกโหลเลย
หุย
ฉันก็เหนื่อยแล้วเหมือนกัน
โอ้โห นี่ เดี๋ยวนะ เราสองคนใครกันแน่เนี่ยที่ป่วย
มันจะเป็นอะไรเล่า ขาแกยังไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้วนี่ใช่ไหม เนี่ย
อื้อหือ <laughs> นี่ บูลลี่กันปะเนี่ย โอ้โห <laughs> หนูก็เลยคิดว่า หนูเองก็ไม่ควรจะเห็นแก่ตัวเหมือนกัน
แก
หืม
ที่นี่สวยมากอะ เราไปตั้งแคมป์ที่นี่กันไหม
อืม
สวยเนาะ
สวยอะเนี่ย
เออวิวดีนะตกแหละ สงสัยอาหารนั่นแหละเดี๋ยวฉันไปเอาก่อน
อืม โหย วิวสวยมาก
ฉันรู้ว่าแกเป็นห่วงนัตตี้มากนะแอร์แต่แกทิ้งโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศเลยเหรอวะ
แอร์เนี่ยเขาเป็นคนดี ลูกของแม่เนี่ยก็เป็นคนดีเหมือนกันนะ
แต่ว่าตอนเนี้ย ยังไงหนูก็เสียเพื่อนที่ดีที่สุดของหนูไปแล้วอะแม่ ต่อมาในที่สุดฉันก็ได้รับโอกาสในการรักษาขาให้หาย
คุณนี่โชคดีมากเลยนะคะ หมอที่รักษาคุณในครั้งนี้เนี่ยเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศค่ะ เขาเป็นหมอที่เก่งมากเลยนะคะ ถ้ามีเขาอยู่เนี่ยรับรองได้ว่าขาคุณอาจจะเกิดปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะ
จริงเหรอคะ
ด็อกเตอร์คะ ทางนี้ค่ะ
เป็นไง สบายดีเปล่า ฉันกลับมาหาแกแล้วนะ